This is Rajadamnern.
มวยอะไรรอดูครับ
อืมสายจัดครับสายจ้านครับเห็นเห็นมี stage ประกาศกระซิบบอกกัน stage ด้วยนะฮะสุดนะครับ
มาสิแม่ไม่รู้ครับก่อนก่อนขึ้นใครก็บอกได้แต่บนเวที
เด็กชุมพรแต่ว่าไปอยู่ที่ระยองครับอยู่กับเสี่ยสุรัตน์ทัพทีมนาลีจังหวัดระยอง
อืมนี่แล้วก็มาคุมเองครับเมื่อสักครู่ถอดมงคลเองด้วยครับเอาครับไปนานครับกลับมาร่างกายมัดกล้ามเนื้อยังยังไม่เหมือนเดิมนะครับเอาครับเตะซ้าย
โอ้โห
แม่ เมซัมเองก็ต้องรอ
ตามการชกของเมซ่ามาดิยามาตั้งแต่ไฟแรกเลยนะครับใน RWS ของเรานี่เห็นชัดเจนครับว่าเขามีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดมากครับเอาแต่ว่า
โอ้ยโอ้ย โอ้
โอ้โอ้โอ้เหยงเหยงถอยก่อนครับตอนนี้ครับโอ้โหดูครับโอ้
ชุดนี้ครับโอ้ โอ้ โอ้ยจุก ไม่ไหวครับนี่แหละครับน้ำหนักด้วย
โอ
แล้วก็ความแรงของอาวุธด้วยครับ
้ ดูครับนี่ครับเอามาคัดไปก่อนครับแล้วก็หมัดซ้ายตามครับ
โอ้
โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวฮะศอกลูกนี้ครับ เนี่ยฮะต้องบอกว่าประสบการณ์ของดอกไม้ป่าด้วยครับแล้วดูฮะดึงกระตุก ปักโอ้โห
โอ้ย
ร้องตามเลยครับลูกนี้
นี่คือความ น่ากลัวของ
We have a winner by way of technical knockout, red corner ดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์.